เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง The Rabbit นะครับวันนี้เราจะมาทำคอนโดแมวแบบ DIY กัน โอเค ซึ่งทั้งหมดที่ผมใช้งบประมาณไปก็ นี่ก็คือของ DIY แมวแมว ใช้งบไปประมาณเกือบ สองร้อยกว่าขอซื้อของตัวเองด้วย ซื้อเพื่อ นี่ผมทำเอาเชือกมานะ โอเค แล้วก็ ซื้อ ที่ตากทรายแมว แค่นี้ ไม่มีอะไรละแล้วก็ <laughs> เห็นเห็นมันน่ารักดิ <laughs> ไม่รู้ซื้อมาทำไมอ่ะ ของก็จะมีประมาณเท่านี้นะ แล้วก็ผม มี ของที่เตรียมไว้แล้วที่อยู่ห้องก็คือ แผ่นอะคริลิกกับ หน้าจอ ทีวี ตัวนี้ก็จะเป็น กระดาษแข็งนะแกนกลาง ของถุงซีลอ่ะ ผมไปขอมาโอเค เดี๋ยววันนี้ก็ จะมาทำ DIY คอนโดแมวกันเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไง ทุกคนผมว่าเก่า ร้อนผมไม่พอต้องไปซื้ออีก ฮะ โอเคกลับมา นี่งบบานปลาย โอเคพอประมาณ อันนี้ยังไม่ได้ยึดกาวนะข้างบน ลองวางแบบไปก่อน <laughs> อะไรครับเนี่ย นี้ดีเดี๋ยววะ มันผมต้องไปหา ในแกนกลาง พลาสติกเพิ่มมาสิ เพราะว่าแผ่นอะคริลิกมันไม่ได้แข็งแรงนะครับทุกคน ดู โอ้ย หรือว่าเราจะมาใส่ตรงนี้เลยดี มันก็ได้อยู่นะ อย่างนี้ อย่างนี้ มันก็จะแข็งแรงเลย แต่ข้างบนเราจะไม่สูงไง เราจะได้เพิ่มความสูงกว่านี้ เอาไงดี เขาต้องการอีกหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เอาประมาณหกอันนะมาเผื่อไว้ก่อน ที่แรกไม่ได้คิดว่าจะต้องใส่คานนะ ถ้าไม่ใส่คานนี่คือไม่เปลือง อืม อย่างนี้ก็ได้นะ ให้เป็นแบบนี้ เอ้ย เผื่อ โอเคเดี๋ยว ยึดกล่องไว้ก่อน ยึดกล่องให้มันติดก่อนแล้วก็ ไอ้ที่เหลือนี่ค่อยว่ากัน โอเค โอเค ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็คอนโดแมว ทำไป อุ้ย ทำไปครึ่งทาง ถือว่าเอาแค่นี้ก่อนละกัน เพราะว่า อุปกรณ์เราหมด แกนตัวนี้เราหมดนะ จริงๆก็จะทำเสร็จก็ได้อยู่แหละ แต่แค่ของไม่มี <laughs> ใช้เวลาอีกละ โอเค แผ่นอะคริลิกเหลือสอง เหลือสองแผ่น แผ่นใหญ่กับแผ่นเล็ก ผมว่าเดี๋ยวจะเอาแผ่นเล็กขึ้นไปข้างบนนะ แล้วก็ เดี๋ยวจะต้องทำห้องน้ำแมวอีก อืม น่าจะใช้กล่อง น่าจะใช้กล่อง กล่องตัวนี้ โอเค เดี๋ยว จัดห้องเช็ดห้องตรงนี้ โอเค ไปเดี๋ยวเจอกัน เอาแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็จัดห้องแมวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ คอนโด อันนี้อุโมงค์แมวแล้วก็อันเนี้ยห้องน้ำมันจะทำห้องน้ำไปแค่นี้ แล้วก็เอาทรายมาใส่ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม แต่ดูเหมือนว่า จะได้ไปเอามาแล้วว่ะ พี่เขาทักบอกให้รีบมาเอาแล้วถ่ายรูปมาให้ด้วย เหมือน เหมือนเริ่มหากินได้ละ โตละ ผมยังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปเอาตอนเย็นนี้เลยดีไหม เพราะว่าผมไม่ได้ซื้ออาหารกับทรายมาเลยนะ ตอนนี้ก็คือทำบ้านมันอยู่ ไม่คิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี แต่ก็ นี่แหละครับ หน้าตาคอนโดที่ผมทำให้ยังไม่เสร็จนะ อันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวต้องไปหาตัวนี้มาเพิ่ม อือฮึ ประมาณนี้ครับ โอเค คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม มาทำคอนโดแมวให้ดูเฉยๆ ว่าจะเตรียมรับน้อง นี่ ผมลืมบอกไปว่าเชือกที่ผมซื้อมาคือผมเอามาทำแบบนี้ อันนี้สอง สองเส้นนะ อันนี้ก็สองเส้นเหมือนกัน ผมนึกว่ามันจะยาวมาก แต่ก็ได้แค่นี้ก็โอเค ไม่เป็นไร หรือว่าแปลกใหม่ดี โอเคครับผม สำหรับนี้ก็ไม่มีแล้วล่ะ บ๊ายบายจ้า